ชาติข้าวกล้า ธรรมชาติข้าวกล้าที่เขาทำมา เขาคล้ายๆเหมือนกับว่า เดี๋ยว คล้ายๆเหมือนกับเขาหว่านกล้าเขาไว้ไงแล้วข้าวมันเริ่มงอกไปมั้ง เนี่ยคือชีวิตธรรมชาติชีวิตที่อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาจะเป็นอย่างนี้ได้กลิ่น ได้กลิ่นไอของของชาวนาชาวเกษตรกร บ้านกลาง อ่าก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เราเห็นแล้วเราก็ไปเห็นบรรยากาศแบบ ทุ่งไร่ทุ่งนาท้องไร่ท้องนา มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออเป็นธรรมชาติดี เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นหน่อยนะเดินแล้วก็เดินไปตรงคันกากลาง ก็ไปเห็นบรรยากาศที่ตรงนี้ไม่ต้องอะไรเพราะมันอยู่บริเวณวัด เออนะเป็นบรรยากาศที่เขาหว่าน เขาเรียกว่าหว่านข้าวเขาไว้แล้วตอนนี้ก็รอข้าวโต พอข้าวโตเสร็จแล้วขึ้นมาเป็นกล้าเขาก็จะไปปลูก นี่คือวิถีชีวิตของชาวเกษตรกรที่ทำไร่ทำนานะจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ก็จะมีเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำโคโบต้าถ้าน้ำมันมากเกินก็จะสูบน้ำออก เนี่ยเป็นเครื่องสูบน้ำ นี่เป็นที่อันนี้เขาก็จังข้างๆข้างๆวิ่งนานี่เขาก็จะปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมก็ไว้ อืม เป็นบรรยากาศที่เรา อ่าถ้าเกิดท่านใดอยู่ในเมืองก็ไม่เคยเห็นไม่ค่อยได้เคยเห็นไม่ค่อยได้มาสัมผัส อืมคนที่จะได้มาสัมผัสก็คือต้องเป็นคนมีไร่มีนาอะไรเงี้ยอืมอ่ามีเสียงยิงปืนด้วยนะ เป็นเป็นเสียงยิงหนูหรือไงเนี่ย ใช่ใช่ป่ะ
ยิง
วันนี้ตา
ไล่นกหรือเปล่าจุดพลุไล่นกหรือเปล่า
วันนี้ตากล้องครูบิ๊กก็ได้มาถ่ายทอดบรรยากาศของความเป็นทุ่งไร่ทุ่งแล้วก็ทางเสานี่ก็จะมีสัญลักษณ์เขาไว้แปลกๆไหมเขามีความเชื่อยังไงรู้ไหม
นกหุ่นไล่กาไม่ใช่เหรอครับ
อ่ะ เห็นไล่กาใส่หมวกกันน็อกเลย <laughs> เข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยฮะ มันแล้วหุ่นไล่กาใส่หมวกกันน็อกที่ไหนแล้ว อันนี้ก็คือบอกว่าเขามีความเชื่อบางอย่างอันนี้เราก็ไม่รู้เขาเนาะเราก็อย่าไปยุ่งเลยเราก็ไปดูของเราตามเนี่ยมันจะมีทางเดินเข้าไป เนี่ยนะ มันเป็นบรรยากาศท้องท้องไร่ท้องนา โดยเฉพาะทางเหนือนี่ยิ่งสวยเนี่ยเขาบอกว่าทำเป็นนาขั้นบันไดอะไรเงี้ย อืมทำเป็นนาขั้นบันไดได้อะไรได้ นี่ครูบิ๊กได้มาเห็นบรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนามีความรู้สึกยังไงบ้างนะ
รู้สึกสงบครับ
เออนะทุ่งไร่ทุ่งนามันเป็นสถานที่สงบนะ ใครได้มาอยู่ใครได้มาสัมผัสนะมันโอ้ชีวิตมันสบาย อืมแต่ทีนี้การทำธุรกิจเอ่อการทำเกษตรกรเนี่ยมันก็ ยุ่งยากลำบากอยู่เหมือนกัน นะเพราะว่า อ่ามันต้องเป็นคนที่ระวังขี้หมาขี้แมว ใช่ไหม ถ้าเกิดมันเป็นแพนลงไปดูต้นต้นกล้าหน่อยนะแพนก็ไปใกล้ก็ไปใกล้ๆหน่อยเห็นต้นกล้า อืมกำลังเขาหว่านเอาไว้แล้วเป็นต้นงอกงามขึ้นมาไหม เออเนี่ยเห็นทุ่งไร่ทุ่งนามันก็สดชื่นดีนะ อื เห็นเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาท้องไร่ท้องนาแล้วคนเราก็จะมีความรู้สึกเป็นธรรมชาติดีมันผ่อนคลายได้นะ อืมถ้าเราทำดีๆแล้วอ่าใส่เพลงดีๆเข้าไปมันผ่อนคลายได้นะ อืมแล้วเราก็จะเดินไปดูสักหน่อยว่าตรงไหนที่มันอ่ามีความน่าสนใจมีอะไรน่าสนใจ อืม เราก็เดินนำไป อืมเดินนำไปดูตรงนี้เผื่อจะมีอะไรให้ดูดูแปลกๆหูแปลกตาแพนไป รอบๆอ่าเห็นแล้วมันสบายใจ อืมน้องอายังนึกในใจเออถ้าเกิดเรามีที่มีทางอยู่บ้านเราเนี่ยโอ้ สักสองสามไร่เนี่ยจะทำสวนทำนาก็อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาสบายกว่า อยู่ในเมืองมันก็สบายเหมือนกันมันสบายอีกอย่างคนละอย่างกันนะนะ ทุ่งไร่ทุ่งนามันเงียบสงบนะไม่มีอึกทึกคึกโครมไม่ต้องไปเจอคนไม่ต้องไปเจออะไร นะแต่อยู่บ้านนอกเราเนี่ยโอ้สบายไม่มีใครมายุ่งมาเกี่ยวมาอะไร อยู่กันไป มีที่มีทางก็ปลูก ทำไร่ไถนาทำสวนไปเนี่ยมันได้บรรยากาศของความเงียบสงบ อืม เนี่ยเขาจะมีสัญญาณในเนี่ยไว้ไล่นกเนี่ยเนี่ยไว้ไล่นกไหมก็มีกระปี๊บตีแล้วก็จะมีแขวนเขาไว้ไหมนี่คือสัญลักษณ์ที่เขาไว้ตีไล่นก อ่าถ้าถ้าสมัยโบราณจริงๆก็จะทำเป็นหุ่นไล่กาอย่างที่ว่าแหละแต่เดี๋ยวนี้นกมันรู้แล้วมันไม่กลัว <laughs> มันรู้ว่าโอ้ยมนุษย์เอามาหลอกไปเดินตรงนี้ไปหรือเปล่าไปเข้าตรงนู้นได้ผมไม่รู้น่ะ นกมันรู้ว่าตรงนี้เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยบรรยากาศที่เขาเกี่ยวไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็จะเผา แต่ที่จริงแล้วเขาก็พยายามรณรงค์ว่าไม่ให้เผาซางข้าวนะ อืมเพราะมันทำให้เกิดมลพิษมลภาวะอะไรเนี่ย เนี่ยแล้วแต่ทัศนคติของแต่ละท่านนะเนาะเราก็ไปพูดพอเป็น อ่าที่เราเห็นตรงนี้ว่าเออเขาเป็นลักษณะนี้แต่การที่เราได้เห็นข้าวกล้าที่เขาหลังเพาะปลูกเนี่ยสดชื่นมาก อืมเห็นข้าวกล้าที่เขาเพาะปลูกเนี่ยสดชื่นมาก ตรงนั้นจะเป็นหย่อมที่เขาปลูกสวนไว้นะ ไม่แน่ใจว่าเขาเขาปลูกสวนไว้ ว่ายังไง ปลูกสวนเป็นที่ของใครนั่นเราไม่รู้ อืม เป็นที่ของ ของญาติของน้องผู้ปกครองหรือว่าเป็นที่ของใคร เนี่ยก็มี อ่า คุณปริชาติ คุณปริชาติซึ่งเป็นหลาน เขาก็บอกว่าเขาพร้อมแล้วในเรื่องการซื้อซื้อที่นะ แต่ที่นี้มันจะลำบากตรงว่ามีแต่ที่แต่มันไม่มีมี งบที่เราจะทำที่อยู่ อืม อืม เนี่ยทางนี้จะเดินกลับไปได้หรอ อืมก็จะทำเป็นลักษณะยังไงสวน ทำลักษณะสวนผักสวนอะไรเขาก็ไม่รู้ทางเนี้ย มันเป็นสวนอะไรเขาไม่รู้
บ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่าครับ
ฮะ
บ่อเลี้ยงปลา
เออน่าจะใช่น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลา อืมเขาเข้าเขาเห็นว่าเขาเออ เราเห็นธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนามันสบายใจ แต่ในเมืองเราก็เห็นแต่รถเห็นแต่รางเห็นแต่ความแออัดเห็นแต่ความ วุ่นวาย เนี่ยพอเราได้มาสัมผัสทุ่งนาธรรมชาติเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะมาสร้าง สร้าง ที่อยู่ที่อาศัย ทุ่งไร่ทุ่งนา
จะเป็นคันนาแล้วนะครับ
อ่าเป็นคันนานะ ไปได้ป่ะตรงนี้เราไปดูเขาไถตรงนี้
น่าจะเป็นโคลน
อืมมันก็ไถไว้ไม่ไปหว่านกล้าเนี่ย มีอะไรป่ะในทุ่งนาเราไปดูดิ ที่เขาไถเอาไว้มีอะไรมีปลา มีอะไรขึ้นตรงนั้นไม่น่ามีแล้วคงถ้าเกิดมีก็คงจะจับไปหมดแล้วเพราะว่าเขาไถไปแล้วแล้วก็หว่านเข้า ปลาเอามันออกไปตรงนี้ได้ เนี่ยมันยังไม่เคยมีปลานะ อืมแต่ตอนนี้ก็นานไปแล้วเนี่ยมันจะเคยมีปลาเนี่ยตอนต้องอาเป็นเด็กๆเนี่ยพอเขารถไถไถแล้วก็จะเดินตามก็ เดินตามปลามันจะขึ้นมาบางทีจะเป็นปลาช่อนเป็นปลาหมอเป็นอะไรเนี่ยพอเป็นเด็กๆเนี่ยโอ้ หากินยากเลยเหมือนกัน สมัยเป็นเด็กๆเนี่ย เออเนี่ยเราถ่ายนี่เราลองเอาบรรยากาศ ลองเอาดนตรีไปประกอบดูว่าจะเอาเพลงแต่ดูบรรยากาศอย่างเงี้ยอยากใช้เพลงนั่นนะของ คุณนิกนิรนามอ่ะเป็นเพลง อ่าทุ่งนา ซึ่งเป็นเพลงเพราะนี่ก็จะมีผักบุ้ง ผักบุ้งทุ่งไร่ทุ่งนาก็กินได้นะอืม เหมือนปัจจุบันนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อยมันเป็นยาออกไปตรงนี้ด้วยกัน มาดูบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา แล้ว ลองเอาเพลงอะไรประกอบที่ไม่มีลิขสิทธิ์ มันจะดูแล้วมันจะโอ้มันสดชื่นดีนะ มองก็มันสดชื่นมองเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วเราก็ไม่เคยเห็น ได้ไหม อืมก็หว่านข้าวเขาไปแล้ว เนี่ยตรงนี้ก็หว่านข้าวไว้แล้วนะ รอให้ข้าวมันงอก ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะข้าวก็จะกล้าก็จะงอกขึ้น โอ้ตรงนี้เป็นบ่อปลาจริงๆเลยเนี่ย อืมผักตกดีนะโอ้ผักตกไปเต็มเลย
อืม
อืมเป็นบ่อปลา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเลี้ยงปลาอะไรก็ไว้ เนี่ยบรรยากาศทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนา อืม
ไม่ได้ครับ
ดูแล้วมันก็ อ่าดี
ไปไม่ได้
เป็นบรรยากาศอีกอย่างเลาะไปนี่เลยนะ เลาะเราคันเก่าตรงนี้ก็เป็นบ่อปลาเนี่ย อืมบ่อปลา แต่เราไม่ไม่ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเป็นปลาอะไรเพราะว่าน่าจะมีอ่าเจ้าของ ปลูกส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นข้าวกล้ากำลังขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆเนี่ยนะเห็นแล้วสวยดี ทำให้เรามีความรู้สึกสดชื่นนะดูเลยเขียวขจีหมดทั้งทั้งนาเลยตรงนี้มองเห็นเขียวเลย เออเนี่ยกำลังงอกกำลังงามเลยเนี่ย นี่แหละคือวิถีชีวิตของชาวนา อยู่ ทำกันไป ทำให้เรามีความรู้สึกว่าการอยู่กับไร่กับนามันเป็นธรรมชาติดีนะ แต่ว่าก็เหนื่อยนะ การทำนาทำไร่ทำนาก็เหนื่อยพอสมควร ถ้าเกิดน้ำพอดี น้ำเดียวนี่ที่เราเห็นเลี้ยงปลาปลาเต็ม ลูกปลาเต็มเลยลูกปลาขึ้นมาเต็มเลย ลูกปลาช่อนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นลูกปลาช่อนขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย อืม อืมทำขุดเป็นบ่อเลี้ยงปลาเข้ามา